สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเจอปัญหาอีกแล้วครับผม ปัญหาวันนี้ก็คือนะครับ ไอตัวโช้คนี่นะครับ โช้คประตูหลัง มันน่าจะเสื่อมแล้วนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ผมใช้ พี วี ซี นะครับ หนุนไว้รอก่อน ก็คือผมถอดออกแล้วข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาถอดนะครับ บางคนเนี่ยสั่งออเดอร์มานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถอดยังไงนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ลองถอดดูแล้วนะครับ ง่ายมากครับ ผมเพิ่งเจอวิธีที่ง่ายง่ายสุดๆแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำครับว่ามันถอดง่ายขนาดไหนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการถอดนะครับ นี่ครับคีมตัวเดียวครับผม คีมตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะถอดได้นะครับ คุณไปดูที่ตัวโช้คนะครับ นี่นะครับ ตัวโช้คตัวนี้มันจะมีเหล็กนะครับ เป็นเหล็กสีดำเห็นไหมครับนี่เหล็กสีดำซึ่งมันครอบอยู่กับตัวสองฝั่งนะครับ ด้านล่างก็มีเหมือนกันครับนะครับนี่ผมให้ดูชัดๆนี่นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ คุณก็แค่ดึงเหล็กตัวนี้ออกนะครับ พอดึงเหล็กตัวนี้ออก เราก็สามารถเอาโช้คออกได้เลยนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผม นี่นะครับ คุณเกี่ยวเข้าไปนะครับ แล้วก็งัดไอตัวสีดำๆนี้ออกเลย นี่เอาออกงี้นะครับ นี่นี่ครับ นี่ครับ ง่ายมากๆครับ เหล็กตัวแค่นี้เองนะครับนี่แล้วคุณก็ไปถอดตัวบนเหมือนกันนะครับ ลักษณะตัวบนก็ถอดเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้คือผมถอดตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ นี่ เป็นตัวเหล็กที่รัดกับตัวโช้คนะครับ ผมถอดทั้งข้างบนข้างล่างออกมาแล้ว จากนั้นนะครับ คุณก็แค่ดึงโช้คออกครับ ดูครับว่ามันง่ายขนาดไหน ต่อไปนะครับ วิธีที่คุณจะเอาโช้คออกก็ไม่ได้ยากเลยครับ นี่นะครับ ใช้แค่นิ้วโป้แล้วก็นี่ แค่นี้เองครับ ง่ายมากๆนะครับ นี่คือการเปลี่ยนโช้คแบบ ผมว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วเนี่ยครับ ผมเอาออกมาได้แล้ว เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผม เอาโช้คออกมาแล้วนะครับ แล้วคุณก็เอาโช้คตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัวล็อกสีดำเนี่ยนะครับ ที่เราถอดออกเมื่อกี้เนี่ยนะครับ รัดเข้าไปบริเวณเดิมที่มันยังอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปทำครับว่าเวลาใส่เนี่ยง่ายเหมือนกันครับ ลุยครับ นี่นะครับ โช้คเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ก็คือ L เนี่ยครับ เห็นไหมครับ L กับ R นี่นะครับ L กับ R นะครับ เวลาคุณใส่คุณก็ใส่กลับไปตำแหน่งเดิมนะครับ L กับ R เหมือนเดิมนะครับ left ซ้าย right ขวานะครับ ตามปกติเลยนะครับ วิธีการใส่นะครับก็คือเอาตัวเนี้ยนะครับ ยัดเข้าไปตรงร่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปกดใส่กับตัวประตูครับ มาครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ซึ่งวิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับ คุณก็แค่เอาไอ้ตัวเนี้ยครับ ตัวกิ๊บสีดำนะครับ ล็อกเข้าตำแหน่งของโช้คตัวใหม่นะครับ อันนี้ก็คือผมผมทดลองทำให้ดูนะครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมใช้ พี วี ซี นะครับ ล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จริงๆก็ว่าจะสั่งมาเปลี่ยนแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็กำลังสั่งไปนะครับ ชุดหนึ่งก็ไม่กี่บาทครับ โช้คใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย สามร้อย นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่น นะครับนี่ครับวิธีการใส่นะครับ คุณแค่เอาตรงเนี้ย เอากิ๊บล็อกใส่คืนแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับใส่ทั้งฝั่งนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งที่อยู่ฝั่งนู้น นะครับใส่ให้ครบทั้งสองฝั่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปใส่ที่รถนะครับว่ามันง่ายขนาดไหนครับไปครับลุยครับใส่กิ๊บแล้วนะครับทั้งหัวทั้งท้ายนะครับวิธีการใส่ดูครับผมจะทำให้ดู ง่ายมากครับคุณแค่นับหนึ่งสองสามนะครับก็สามารถได้แล้วเนี่ยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แน่นตึ๊บเลย นะครับเพราะว่าไอ้ตัวกิ๊บเนี่ยมันเข้าไปล็อกกับตัวเดือยที่มันอยู่กับตัวรถนะครับมันก็เลยสามารถ ใส่ได้ง่ายๆอย่างนี้เลยครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองทำกันดูนะครับไม่ได้ยากเลยครับแล้วคุณก็ใส่ตัวบนครับผม นี่นะครับแล้วคุณก็เอาตัวบนนะครับ ดันเข้าไป เนี่ยครับกิ๊บตัวนี้มันก็จะล็อกในส่วนของเดือยเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เองครับง่ายๆเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับผมหาวิธีทำที่มันง่ายๆนะครับไม่ต้องทฤษฎีอะไรมากมาย นะครับไม่ต้องหลักการอะไรมากมายเอากันง่ายๆเสร็จง่ายๆทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถ้ายังไงนะครับฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงแบบนี้เสมอๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ